จากเด็กขอทานไร้ค่าในสายตาใคร สู่ลูกเศรษฐีที่ทั้งประเทศต้องจับตา แต่ตอนจบของเรื่องนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าดูหน้าพ่อแม่ตัวเองอีกเลยเด็กชายยืนอยู่ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก เท้าเปื้อนโคลน เสื้อผ้าขาดวิ่นจนเห็นผิวหนังที่สั่นเทา เสียงรถแล่นผ่านไปอย่างไม่ใยดี กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นขยะหมักหมมในตรอกแคบ ท้องของเขาร้องด้วยความหิวจนเจ็บแปลบ มือเล็กยื่นขันเก่าออกไป สายตาเขาจ้องผู้คนที่เดินผ่านด้วยความหวังเลือนราง แต่ทุกคนหลบสายตา คืนวันนั้นมืดกว่าทุกคืน ฝนตกหนักจนเสียงร้องขอความช่วยเหลือถูกกลบจนหมด เขาเดินหลงเข้าไปในย่านที่ไม่คุ้นเคย แสงไฟสลัวจากหน้าร้านสุดซอยสะท้อนเงาร่างเล็กที่สั่นสะท้าน รถคันหนึ่งจอดลงช้าๆ กระจกเลื่อนลงอย่างเงียบงัน มือผู้ใหญ่ยื่นขนมออกมา กลิ่นหวานลอยแต่ปลายจมูก ท้องของเด็กชายร้องแรงกว่าเดิม สายตาเขาลังเล แต่ความหิวเอาชนะความกลัว เขาก้าวเข้าไปใกล้รถ ประตูเปิดออกช้าๆ เสียงฝนกระทบหลังคารถดังชัดเจนในโสตประสาท ทุกอย่างพลันเงียบลง คืนนั้น เขาหายไปจากโลกเล็กๆของตนเอง และหายไปจากอ้อมอกของแม่ หลายปีผ่านไป ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง หญิงชรานั่งมองประตูทุกวัน ดวงตาที่เคยสดใสกลับหม่นมัว มือสั่นเทาขณะลูบภาพถ่ายเก่าที่ซีดจาง ภาพเด็กชายที่หายไปไม่มีวันกลับมาในความคิดของใคร เสียงลมหายใจของเธอสั่นทุกครั้งที่หลับ ชื่อของเขาหลุดออกจากริมฝีปากทุกคืน เหมือนคำสาปที่ไม่เคยจาง ยี่สิบปีผ่านไป เมืองใหญ่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตึกสูงบดบังท้องฟ้า รถหรูคันหนึ่งจอดหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังเงาวับเหยียบพื้นหินอ่อนอย่างมั่นคง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงอบอวลในอากาศ ผู้คนโค้งศีรษะให้เขาด้วยความเคารพ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นใครมาก่อน แต่ในอกลึกๆของเขา เสียงหิวในวันฝนตกยังไม่เคยเงียบ ภาพตรอกแคบยังตามหลอกหลอนทุกคืน คืนหนึ่ง ความฝันประหลาดพาเขากลับไปยังบ้านไม้เก่า ประตูบ้านเปิดอยู่ แสงตะเกียงสั่นไหวเบาๆ เสียงเรียกชื่อลอยออกมาจากในบ้าน เสียงนั้นสั่นเครือ เต็มไปด้วยความหวังที่เจ็บปวด หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฝ่ามือเย็นเฉียบด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ร่างกายเหมือนถูกดึงไปข้างหน้า หลายวันต่อมา รถหรูแล่นเข้าสู่ซอยแคบที่เต็มไปด้วยโคลน ผู้คนในย่านนั้นมองด้วยความตกตะลึง ชายหนุ่มก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังเงาวับเปื้อนโคลนทันที แต่เขาไม่สนใจ สายตาของเขาจ้องไปที่บ้านไม้เก่าหลังเดิม บ้านที่ผุพังจนแทบพังลง ประตูไม้เก่าที่เขาจำจากความฝัน เสียงหัวใจเต้นดังในหู ลมหายใจหนักอึ้ง ฝ่ามือชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น ประตูถูกเปิดออกช้าๆ หญิงชรายืนอยู่ตรงนั้น ผมขาวโพลน ร่างผอมบางเหมือนจะปลิวตามลม สายตาของเธอสบกับเขา เวลารอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงนกร้องเงียบหาย เสียงรถในเมืองดับไปจากโสตประสาท ริมปากของเธอ น้ำตาเอ่อขึ้นอย่างรวดเร็ว ชื่อของเขาหลุดออกมาด้วยเสียงที่แทบขาดใจ โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือนในเสี้ยววินาที ภาพในวัยเด็กพุ่งเข้ามาไม่หยุด เสียงฝน กลิ่นขยะ และความหิวที่บิดคลึงหัวใจ เขาก้าวเข้าไปใกล้อย่างเชื่องช้า ความร่ำรวยที่ห่อหุ้มกายไม่อาจปกป้องหัวใจได้อีก น้ำตาร้อนเผาไหลลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว เมื่ออ้อมแขนบางโอบรัดเข้ามา แรงสั่นของร่างนั้นสะเทือนถึงกระดูก สะท้อนความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้ยาวนาน เสียงสะอื้นดังชิดใบหู อบอุ่น และเจ็บปวดจนยากจะหายใจ ผู้คนรอบข้างเริ่มรวมตัว เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้น สายตาตกตะลึงจับจ้องภาพตรงหน้า ชายผู้เป็นเศรษฐีกอดหญิงชราผู้ยากไร้อย่างแน่น น้ำตาของทั้งสองไหลผสมกัน พื้นดินโคลนเปียกชื้นด้วยหยดน้ำตาและฝนเก่าที่ฝังในความทรงจำ ในวินาทีนั้น ความจริงบางอย่างเริ่มค่อยๆเปิดเผยในใจเขา ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในอดีตกำลังคืบคลานกลับมาช้า หาความทรงจำที่ถูกฝังลึกเริ่มขยับตัว ภาพในคืนนั้นชัดเจนขึ้นทีละส่วน เสียงฝนที่หนักอึ้ง เสียงประตูรถที่ปิดดังสนั่น หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบแตก ลมหายใจเริ่มขาดเป็นช่วงๆ เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง หญิงชรายังกอดเขาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปอีกครั้ง แรงกอดนั้นทั้งอ่อนแรง และหนักหน่วงด้วยความกลัวในเวลาเดียวกัน สายตาของเขาเหลือบมองเข้าไปในบ้าน ภายในมืดสลัว กลิ่นอับเก่าลอยแต่ปลายจมูก ภาพบางอย่างในความทรงจำเริ่มเชื่อมต่อกัน เงาของผู้ชายร่างใหญ่ เสียงพูดที่ทุ้มต่ำ และขนมในมือที่เคยหวานหอม นิ้วมือของเขากระตุกเบาๆ ลมหายใจสะดุด เหมือนบางสิ่งกำลังบีบคอจากด้านใน สายตาของเขามองไปยังมุมห้องอย่างไม่ตั้งใจ เงาดำของตู้เก่าใบหนึ่งตั้งอยู่ตรงนั้น ฝุ่นเกาะหนา เหมือนซ่อนบางสิ่งเอาไว้ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีก ภาพในอดีตปะทะเข้ามาอย่างรุนแรง เสียงประตูรถ เสียงคนหัวเราะ และถนนที่หายไปในสายฝน เสียงของหญิงชราดังขึ้นช้าๆ สั่น และแหบพร่า เธอเอ่ยชื่อผู้ชายคนหนึ่งออกมา ชื่อที่เขาไม่คุ้น แต่กลับทำให้หัวใจเขากระตุกแรงราวกับถูกแทง อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ คนรอบข้างเงียบกริบ เหมือนทุกคนกำลังกลั้นลมหายใจ มือของเขาเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ลางสังหรณ์บางอย่างไหลวาบขึ้นสู่สมอง ความจริงกำลังอยู่ใกล้กว่าที่คิด หญิงชราค่อยๆผละออกจากอ้อมกอด ดวงตาแดงก่ำมองจ้องเขาอย่างลึกซึ้ง เหมือนต้องการพูดบางอย่าง แต่คำพูดกลับติดอยู่ที่ปลายลิ้น ลมพัดผ่านซอยแคบ พัดกลิ่นโคลน และกลิ่นสนิมเก่าของบ้านโชยเข้ามาอีกครั้ง หัวใจของเขาหนักอึ้ง ทุกก้าวที่ยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเหยียบอยู่บนอดีต อดีตที่กำลังจะฉีกเปิดออกต่อหน้าทุกคน ริมฝีปากของหญิงชราขยับช้าๆ เสียงที่กำลังจะหลุดออกมา สั่น หนัก และเต็มไปด้วยความผิดบาปที่ซุกซ่อนไว้ ยี่สิบ ปีคำสารภาพเริ่มหลุดออกมาช้าๆ เหมือนมีมีดคมกรีดผ่านอากาศ ทุกถ้อยคำหนักจนคนรอบข้างลืมหายใจ เธอบอกว่าในคืนนั้น ไม่ได้มีเพียงรถคันเดียว ยังมีชายอีกคนยืนอยู่ในเงามืด ชายคนนั้นยืนมองจากหลังเสาไฟ ไม่เข้ามาช่วย ไม่เอ่ยคำห้าม เพียงแค่ยืนดูทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา หัวใจของชายหนุ่มกระตุกแรง ความทรงจำที่ขาดหายเริ่มต่อภาพกันเอง เงาที่เขาเคยเห็นในวันฝนตก ไม่ใช่ภาพลวงตา ลมหายใจของเขาหนักและลึกขึ้น ปลายนิ้วชา เหมือนเลือดหยุดไหลชั่วคราว หญิงชราก้มหน้าลง ไหล่สั่นแรง เสียงสะอื้นอัดแน่นอยู่ในลำคอ เธอบอกว่า ชายคนนั้นคือคนในบ้านเดียวกัน คือคนที่ควรปกป้องเขาในวันนั้น ฝนในความทรงจำกลับมาตกอีกครั้งในหัวของเขา หยดน้ำไหลผ่านใบหน้า แยกไม่ออกว่าเป็นเหงื่อหรือน้ำตา คนรอบข้างเริ่มสบตากันด้วยความตื่นตระหนก บางคนเริ่มเข้าใจในสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดโปง บางคนเริ่มหวาดกลัวความจริงที่ยังไม่ถูกพูดออกมาหมด เสียงลมหายใจของชายหนุ่มสั่นแรง ดวงตาเขาแดงก่ำ ราวกับสัตว์ที่กำลังถูกล่าจนจนมุม เขาถามด้วยเสียงแหบแห้ง ว่าเหตุใดไม่มีใครตาหาในคืนนั้น หญิงชรายังคงก้มหน้า ไม่กล้าสบตา มือเหี่ยวย่นกำเสื้อเขาแน่นเหมือนคนกำลังจะจมน้ำ เธอบอกว่า มีคนสั่งห้าม มีคนขู่ และมีเงินกองหนึ่งถูกวางไว้บนโต๊ะในเช้าวันถัดมา คำว่าเงินกระแทกใส่หัวของเขาอย่างแรง หูอื้อ โลกตรงหน้าบิดเบี้ยว ภาพบ้านหลังใหม่ รถใหม่ และชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เรียงต่อกันในหัวของเขาอย่างโหดร้าย เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ขาอ่อนแรง พื้นโคลนเย็นเฉียบซึมผ่านรองเท้าหนังราคาแพง ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบเสียงดังขึ้น สายตาบางคู่เริ่มเปลี่ยนจากความซาบซึ้ง เป็นความหวาดระแวง ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่า เหตุใดเขาถึงถูกเลี้ยงดูมาอย่างฟุ่มเฟือย เหตุใดอดีตของเขาถึงว่างเปล่า เหมือนถูกใครบางคนลบออกไปอย่างตั้งใจ เสียงของหญิงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังฝูงชน เสียงทุ้ม หนัก และคุ้นหูอย่างประหลาด ร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาจากเงามืดของซอย แสงแดดยามเย็นส่องกระทบใบหน้าอย่างชัดเจน ชายหนุ่มชะงักทันที หัวใจเหมือนถูกกระชากออกจากอก เพราะใบหน้านั้น คือใบหน้าที่เขาเห็นในเศษเสี้ยวความทรงจำของคืนนั้น ใบหน้าที่เคยยืนอยู่ใกล้รถในสายฝน ใบหน้าที่ไม่เคยลืม แม้จะไม่เคยเข้าใจมาก่อนแสงแดดยามเย็นสาดผ่านใบหน้าเขาอย่างโหดร้าย ดวงตาคู่นั้นนิ่ง เย็น และไร้ความรู้สึก ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดหายไป ลมหายใจติดอยู่กลางอก เสียงหัวใจเต้นดังจนเหมือนคนทั้งซอยได้ยิน หญิงชราหันไปเห็นใบหน้านั้น ร่างกายทรุดลงทันที ราวกับขาทั้งสองข้างไม่เหลือแรงพยุง ชื่อนั้นหลุดออกจากปากเธออย่างแผ่วเบา สั่น และแตกสลาย ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยออกโดยไม่รู้ตัว เหมือนรับรู้ถึงบางสิ่งที่อันตราย บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในที่เปิดเผย ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นโคลนดังชัด ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนหัวใจของชายหนุ่ม สายตาของทั้งสองประสานกัน ไม่มีคำพูด แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นสนิมเก่าในอากาศชัดขึ้น กลิ่นฝนในอดีตเหมือนกลับมาตกอีกครั้ง หยดน้ำเย็นไหลผ่านสันหลังของชายหนุ่ม มือของชายคนนั้นขยับช้าๆ เหมือนกำลังจะหยิบอะไรบางอย่างจากในเสื้อ สายตาของคนรอบข้างตื่นตระหนกทันที เสียงเด็กคนหนึ่งร้องไห้จากท้ายซอย เสียงนั่นแหลม สั่น และเหมือนเสียงจากอดีตที่กำลังย้อนกลับมา หัวใจของชายหนุ่มกระตุกแรง ภาพถนนเปียกฝน ไฟถนนสลัว และเงารถที่จอดนิ่ง พุ่งเข้ามาในความคิดพร้อมกัน ริมฝีปากของเขาสั่นโดยไม่รู้ตัว ชื่อหนึ่งกำลังจะหลุดออกมา ชื่อที่เขาไม่เคยกล้าเรียกในชีวิตนี้ หญิงชราร้องไห้หนักขึ้น น้ำตาหยดลงไม่หยุด เสียงสะอื้นปะปนกับลมหายใจที่ขาดห่วง ผู้คนเริ่มซุบซิบเสียงดังขึ้น บางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ บางคนเริ่มถอยหนีไปทีละก้าว ชายปริศนายังคงยืนนิ่ง ดวงตาจับต้องชายหนุ่มไม่กระพริบ เหมือนนักล่าที่พบเหยื่อในที่สุด อากาศรอบตัวแน่นอึดอัด เงียบ หนัก และบีบคั้น ทุกคนรู้สึกได้ว่า บางสิ่งกำลังจะถูกเปิดโปงต่อหน้าสาธารณชน ความลับที่ไม่มีใครควรถูกได้ยิน กำลังจะหลุดออกจากปากใครบางคนในอีกไม่กี่วินาทีถัดไปเสียงหายใจของชายปริศนาดังต่ำ ช้า และสม่ำเสมอ ราวกับคนที่ควบคุมทุกอย่างไว้ในมือแล้ว เขายกมือขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่ท่าทีของการป้องกัน แต่เป็นท่าทีของผู้ที่เคยสั่งการ สายตาของชายหนุ่มไม่อาจละไปได้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่า คนตรงหน้าคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ฝ่ามือของเขากำแน่น เล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความเจ็บนั้นช่วยย้ำว่าเขายังยืนอยู่ตรงนี้จริงๆ เสียงของชายปริศนาดังขึ้นเป็นครั้งแรก ทุ้ม เย็น และปราศจากความลังเล น้ำเสียงนั้นเหมือนเสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินในความทรงจำอันเลือนราง ในคืนนั้น ในรถคันนั้น ดวงตาของหญิงชราเบิกกว้าง ทั้งใบหน้าซีดขาว ริมฝีปากสั่นไม่หยุด เธอพยายามเอื้อมมือไปคว้าแขนชายหนุ่ม เหมือนต้องการห้าม เหมือนต้องการปกป้องเขาอีกครั้ง แต่แรงของเธออ่อนเกินไป มือหล่นลงช้าๆ กระทบกับชายเสื้อของเขาเบาๆ เสียงในซอยเงียบสนิท ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน เหมือนโลกทั้งใบหยุดฟังบทสนทนานี้เพียงอย่างเดียว ชายปริศนายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเลยสักนิด รอยยิ้มนั้นทำให้แผ่นหลังของหลายคนเย็นวาบ เขาเอ่ยประโยคหนึ่งออกมา ประโยคสั้นๆ แต่เหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางหัวใจของชายหนุ่ม คำพูดนั้นทำให้ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้างทันที ร่างกายแข็งทื่อ ลมหายใจหยุดค้าง ความจริงที่เขาไม่เคยอยากได้ยินกำลังถูกพูดออกมาตรงหน้าเขา ต่อหน้าผู้คนทั้งซอย ต่อหน้าแม่ที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างกาย หัวใจของเขาเหมือนแตกออกเป็นเสียงเสียง เสียงในหัวดังอื้ออึง โลกหมุนช้าๆ เขาถอยหลังอีกหนึ่งก้าว เท้ากระทบหลุมโคลนลึก น้ำกระเด็นขึ้นเปื้อนปลายขากางเกงราคาแพง ผู้คนเริ่มร้องอุทานเบาๆ บางคนยกมือปิดปาก บางคนเบือนหน้าหนี สายตาของชายปริศนายังคงจับจ้องเขาไม่วาง เหมือนต้องการดูให้แน่ใจว่า ความจริงนั้นแทงทะลุหัวใจของเขาได้ลึกเพียงใด หญิงชราทรุดลงกับพื้นในที่สุด เสียงร้องไห้หลุดออกมาด้วยความสิ้นหวัง ร่างกายสั่นสะท้านราวกับใบไม้ต้องลมหนาว ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางเสียงสะอื้น ท่ามกลางสายตาของผู้คน ท่ามกลางความจริงที่กำลังไหลบ่าท่วมเข้ามาในชีวิต และในวินาทีนั้นเอง เขาเริ่มรู้สึกได้ว่า อดีตที่ถูกฉีกเปิดออกมาแล้ว ไม่มีทางถูกปิดกลับไปได้อีก ความลับที่แท้จริง ยังไม่ถูกพูดออกมาหมด และบางสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นกำลังรออยู่ในคำพูดถัดไปของชายปริศนา ริมฝีปากของชายปริศนาขยับอีกครั้ง ชา หนัก เหมือนจงใจให้ทุกคำกรีดเข้าไปในใจคนฟัง น้ำเสียงนั้นยังคงเย็นเฉียบ ไร้ความสั่นไหว ราวกับเรื่องราวทั้งหมดไม่เคยสร้างบาดแผลให้เขาเลยสักนิด ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นลง ปลายนิ้วชา ขาเริ่มสั่นโดยไม่อาจควบคุม สายตาของเขาพร่าเลือน ภาพผู้คนรอบข้างซ้อนทับกันไปมา เสียงกระซิบเริ่มก้องในหัวจนแยกไม่ออกว่าเสียงใคร หญิงชราพยายามยันกายลุกขึ้น มือหนึ่งเกาะพื้นโคลน อีกมือเอื้อมไปหาชายหนุ่มอย่างสิ้นเรี่ยวแรง นิ้วของเธอแตะชายกางเกงเขาเพียงแผ่วเบา เหมือนการขอร้อง เหมือนการขอโทษ เหมือนการอำลาที่ไม่กล้าพูดออกมา ชายหนุ่มก้มลงมองมือคู่นั้น มือที่เคยทำงานหนักจนด้านหยาบ มือที่เคยอุ้มเขาในวันที่ยังพูดไม่ได้ ภาพในอดีตไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง กลิ่นข้าวสุกในหม้อเก่า เสียงลมพัดผ่านฝาไม้ผุ เสียงหัวเราะเบาๆในคืนที่ยังมีความหวัง หัวใจของเขาบีบรัดแน่นจนแทบแตก ความร่ำรวย ชื่อเสียง ทุกอย่างที่เขามีในวันนี้ ไม่อาจแลกกับภาพเหล่านั้นได้เลยสักอย่าง เสียงของชายปริศนายังดังต่อเนื่อง แต่ละคำเหมือนก้อนหินหนักที่ถูกโยนลงในบ่อน้ำลึก กระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนบางส่วนเริ่มร้องไห้ บางส่วนเริ่มโกรธ บางส่วนยืนนิ่งราวกับไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อากาศในซอยอึดอัดจนแทบขาดใจ ฝนเม็ดแรกเริ่มตกลงช้าๆ หยดกระทบพื้นโคลนเป็นวงเล็กๆซ้อนทับกันไม่หยุด ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ หยดฝนไหลผ่านขนตา เข้าปะทะดวงตาที่แดงก่ำด้วยความเจ็บปวด เขามองตรงไปยังชายปริศนา สายตาสั่น แต่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไร้คำตอบ หัวใจของเขารู้ดี คำพูดถัดไปของชายคนนี้ จะไม่ใช่แค่การเปิดเผยอดีต แต่จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป และในขณะที่ทุกสายตากำลังจับจ้อง ความเงียบกลับยิ่งหนาแน่น ราวกับทั้งซอยกำลังกลั้นลมหายใจ รอคำสารภาพที่ไม่มีใครพร้อมจะรับฟังเสียงของชายปริศนาดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย แผ่วลง ราวกับแรงที่เคยค้ำยันชีวิตเขากำลังหมดลง เขายอมรับทุกอย่าง การแลกเปลี่ยน การพรากพรหมลิขิต และเงินที่ซื้อความเงียบของทั้งซอยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คำสารภาพนั้นตกลงกลางความเงียบ หนัก และเย็นเฉียบราวกับหินหลุมศพ หญิงชราร้องไห้ออกมาสุดเสียง ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ความผิดบาปทั้งหมดถาโถมใส่หัวใจในคราวเดียว ชายหนุ่มยืนนิ่ง ไม่ร้อง ไม่ตะโกน น้ำตาไหลเงียบๆลงบนพื้นโคลน เขาก้าวเข้าไปหาแม่ คุกเข่าลงต่อหน้าเธอ มือสั่นๆประคองใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นนั้นอย่างแผ่วเบา ดวงตาทั้งสองสบกันในระยะที่ใกล้ที่สุด ไม่มีคำพูด มีเพียงลมหายใจสั่นไหวที่บอกว่าทั้งสองยังมีชีวิตอยู่จริง ชายหนุ่มก้มศีรษะลง หน้าผากแตะเข้ากับหน้าผากของแม่ น้ำตาทั้งสองไหลผสมกันเงียบๆ ในฝูงชน ชายปริศนาถูกพาตัวออกไป เสียงกุญแจมือดังแผ่วในสายฝน ไม่มีเสียงขัดขืน ไม่มีคำแก้ตัวอีกต่อไป ผู้คนค่อยๆสลายตัว แต่ภาพอ้อมกอดกลางซอยยังฝังอยู่ในสายตาของทุกคน ฝนยังคงตก ชะล้างโคลน ชะล้างอดีต และชะล้างบาปที่ถูกซ่อนไว้นานเกินไป ชายหนุ่มประคองแม่ลุกขึ้นช้าๆ พาเธอผ่านซอยแคบที่เคยกลืนชีวิตเขาไป แต่วันนี้ ซอยเดิมกลับกลายเป็นทางกลับบ้าน แสงไฟหน้ารถหรูสาดส่องถนนเปียกฝน แต่ครั้งนี้ ไม่มีใครถูกพรากไปอีก มีเพียงแม่ชราที่นั่งนิ่งอยู่ข้างเขา มือทั้งสองยังจับกันแน่น เหมือนกลัวว่าโลกจะพรากพวกเขาจากกันอีกครั้ง รถค่อยๆเคลื่อนออกจากซอย ทิ้งไว้เพียงเสียงฝน และความทรงจำที่ถูกปิดฉากลงอย่างเงียบงัน ในคืนที่เริ่มต้นด้วยความมืด กลับจบลงด้วยแสงเล็กๆของการให้อภัย และบทเรียนชีวิตที่เจ็บปวดที่สุด ได้ถูกจารึกไว้ในหัวใจของทุกคน โดยไม่มีวันลบเลือน